คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากมีผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel และกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยจ้า วันนี้อยู่กับค่าย ยูฟ่า พี เจ แปดแปด นะ ในเกมสล็อตที่มีชื่อว่า Jack Frost Winter ค่ะ หรือฤดูหนาวของ Jack Frost นั่นเองนะจ๊ะ อ่า เจ้าชายน้ำแข็งเขาก็จะมาแจกเราหรือเปล่า ต้องคอยดูกันเลยจ้า อ่า หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เกมนะคะ ก็เป็นฤดูหนาวนะคะ ที่มีหิมะมากมายเด้อ อ่า เดี๋ยวเรามา bet น้อยๆกันค่ะ เป็นการเล่น feature ไปเลยค่ะทุกคนที่ สามร้อย นะคะ อ่า free spin มา สอง ตัวค่ะ อ่า สาม ตัวนะคะ free spin จะตกอีกสักตัวไหม โอเค สาม ตัวก็ได้จ้า พอแจ็คฟอร์ดนะคะ อ่า เริ่มกันเลยจ้า รอบแรกของเรานะคะ อ่า มาแล้วค่ะ ตัว Y และตัว Q นะคะ แปลง Y คือแปลงทั้ง ทั้งแท่งเลยนะทุกคน อ่ะ free spin อีกหนึ่งรอบค่ะ ยังเจอ Y นะคะ ยังไปได้ต่อนะคะทุกคน ว้าวมากนะคะ อ่า ตัวคูณเพิ่มค่ะ ยังไปได้ต่อกับตัว Q นะคะ อ่า ตัว Q ค่ะ และตัวคูณเพิ่มนะคะ free spin ก็เพิ่มค่ะ โอ้โห อะไรจะดีขนาดนี้นะคะทุกคน โอ้โห เพิ่มอีกแล้วค่ะ ตัวคูณ free spin แล้วก็แปลง Y ค่ะ แท่งนี้นะคะทุกคน ยังไปได้ต่อไหม หูย ไปได้ต่อกับตัว Y นะคะทุกคน โอ้โห นี่ขนาดแบบว่ารอบแรกของเรานะคะ free spin เพิ่มนะคะ เป็น สิบสาม รอบแล้วก็เจอ Y ค่ะทุกคน ยังไงต่อ โอ้โห อันนี้นะคะ เพิ่มตัวคูณเป็น สิบสอง โอ้โห รางวัลก้อนโตออกตั้งแต่รอบแรกเลยค่ะทุกคน โอ้โห ปังมากเลยค่ะ เจ้าชายน้ำแข็งนะคะ หนาวไปหมดเลยอะทุกคน ปังๆนะคะ รางวัลเมกะมาแล้วค่ะ อ่า โอเค รับทรัพย์รัวๆกันเลยนะจ๊ะ อ่า เป็น super mega หรือเปล่าคะ อ่า super mega จริงๆด้วยค่ะ งานนี้นะคะ ทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ สองร้อย สองร้อย เท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจ้า โอ้โห ทุกคน ก็ feature ไปที่ สามร้อย คิดดูนะคะ เหลืออีกต้อง สิบสอง รอบหมุนนะทุกคน อ่า อีก สิบเอ็ด รอบหมุนจ้า อีก สิบ รอบหมุนนะคะ ว่ายังไง อ่า ทุกคน เริ่ม เริ่มไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ อ่า มาแล้วค่ะ ตัว Q นะคะ โอ้โห ตัวคูณเราเพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ และยังไปได้ต่อกับตัว Q ด้วยนะจ๊ะ อ่า ยังไงต่อคะ Y มาจ้า ยังไปที่ต่อไหม โอ้โห free spin ตัวคูณเพิ่ม แล้วก็ Y ทั้งแท่งด้วยนะทุกคน อย่างนี้ตัว Q จะมาหรือเปล่านะคะ หรือ Y ก็ได้ โอเค Y ยังมา free spin ก็มา ตัวคูณก็มาคูณ ยี่สิบ แล้วค่ะตอนนี้นะคะ โอ้โห เหลือจะเชื่อแล้วทุกคน free spin Y ทั้งแท่ง โอ้โห ทุกคน มันแบบเย็นเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะ ตอนนี้ อ่า ตัว Q ยังมาต่อด้วยค่ะ คูณ ยี่สิบสาม เข้าไปแล้วค่ะ ดอกนี้นะทุกคน Y ค่ะ โอ้โห เละเลยค่ะ รับเละเลยนะคะ โอ้โห รางวัลก้อนโตออกค่ะ วันนี้รับเละค่ะทุกคน รับเละ ขอบคุณค่ะ super mega ห้าร้อยเจ็ดสิบหก จ้า อ่า กลับไปต่อที่หมุนฟรีนะคะ อีก สิบเอ็ด รอบของเรา อีก สิบ รอบจ้า มาไหม อ่า Y และนกฮูก แล้วก็เคียวดอกนี้รางวัลก้อนโตออกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตัวคูณเพิ่มขึ้นรางวัลก้อนโต มันจะออกง่ายนะคะทุกคน อ่า โอเค เป็นรางวัลเมกา สามร้อยเจ็ดสิบสี่ จ้า ไปต่อกับอีก เก้า รอบของเรานะคะ อ่า มาแล้วค่ะ เก้า Y แล้วก็นกฮูกนะคะทุกคน โอเค ตัวคูณเพิ่มขึ้นค่ะ ดอกนี้นะคะ รางวัลก้อนโตออกอีกแล้วจ้า รับรัวเลยอ่ะทุกคน รับรัวนะคะ เกมนี้นี่รับรัวนะคะทุกคน ทั้งหมดเป็น super mega สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ปังปังจ้า อีกนะคะ แปด รอบที่เหลือของเราจ้า เก็บไปแล้วค่ะ คูณค่ะ ยี่สิบหก แล้วนะตอนนี้ อ่า อีก หก รอบของเราจ้า ห้า รอบนะคะ ขอสักดอกใหญ่ๆอีกสักหนึ่งดอกได้ไหม อ่ะ อีกสี่รอบจ้า อีกสามรอบของเราค่ะ อ่ะ สู้ไปนะคะ Y ค่ะทุกคน และตัว J ค่ะ อ่า ดอกนี้นะคะ เบาๆที่ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ก็ถือว่าไม่เบานะ ทุกคน ปังนะคะ อ่า อีกหนึ่งรอบของเราค่ะ ไป รอบสุดท้าย ขอสักหน่อยเถิดนะ อ่า มาจริงๆด้วยค่ะ ตัว Y สิบ แล้วก็ Q Queen นะคะทุกคน อ่า เจอ Y ดอกนี้นะคะ แล้วก็ตัวคูณที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะทุกคน free spin ค่ะทุกคน โอ้โห ปังค่ะ ดอกนี้นะคะ รางวัลรวมของเรา น่าจะเป็น mega ใช่ super mega เลยนะคะ สามร้อยสิบสาม จ้า อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ รอบสุดท้ายของเรานะคะ อ่ะ ไปเลยจ้า โอเค รางวัลรวมของเราทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ เล่นฟีเจอร์ไปที่ สามร้อย บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะ บ๊ายบายจ้า